โอ้ยพี่เปี่ยมนี่หล่อมากสมัยก่อนหล่ออยู่มศห้ามศสี่เป็นนักบอลโรงเรียน
อืม
นักบอลโรงเรียนแล้วหล่อเตะบอลดีนะตอนหลังเนี่ยมาอยู่ เศรษฐศาสตร์จุฬาก็หล่อและเล่นเล่นดนตรีอยู่วงไดนามิก นะเล่นดนตรีหล่อเตะบอลเก่ง นะหล่อมากหล่อกว่าไอ้ดูดวูดดี้เยอะเดี๋ยวนี้ยังหล่อ ปรากฏว่าตอนนั้นเวลาพอแกก็เป็นนักบอลจตุรมิตรนี่แหละเขาจะเก็บตัวกันพอเก็บตัวกันเนี่ยประเภทอ่าซ้อมบอลเสร็จกินข้าวเสร็จก็ครูก็จะปล่อยเพราะต้องนอนนอนเก็บตัวที่หัวตึกยาวแต่ก่อนนี้เขามาใช้ทางด้าน เพาะช่าง
อืม
นะ ลงยิมเก็บไว้อาบน้ำท่าแต่ว่าเก็บตัวก็มานอนนี่ปรากฏว่าตอนเย็นชอบไปเดินเล่นกันพาหุรัตตอนเย็นเลย นี่เลยพี่ อ่าอะไรนะพาหุรัตแน่นอนโรตี
อืม
โอ้โรตีแม่งดังมาตั้งนานแล้วโรตีแล้วก็น้ำแก้ควย
น้ำจรวดป่ะครับ
น้ำจรวดด้วยป่ะ
อ่ะ
น้ำจรวดมียังตอนนั้น
เนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยร้านร้านที่ทุกวันเนี่ยไอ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 โรตีโรตีแขกเนี่ยไอ
อ่า
โรตีแม่งดังอยู่แล้ว
โรตีโรตีเนี่ยดังอยู่แล้วแต่ก็ต้องไปยืนกินนะเดี๋ยวท่าน พี่เปี่ยมเนี่ยพี่เปี่ยมเขาไปถึงปุ๊บเขาก็ซื้อโรตีมาหนึ่งอันนะแล้วน้ำแก้ควยก็ยืนจุย ยืนจุยป้ายรถเมล์เพราะช่างเนี่ยใครสาวๆมารถเมล์มันต้องจอด
ชุดชุด ชุดนักกีฬาสวนกุหลาบ
เอ่อไม่นุ่งเกงไม่สบายแล้วเพราะอาบน้ำอาบท่าแล้วไปสบายสบายก็นุ่งเกง
อ๋อ
เกงยางยืด แล้วก็ใส่เสื้อยืนจุยหล่อ สาวๆนั่งรถเมล์ผ่านมาก็ยิ้มแม่พี่อุ๊ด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 ตายไปแล้วพี่อุ๊ดเป็นศูนย์หน้าพี่อุ๊ดไปถึงลูดกางเกง ลูดกางเกงลง
โอเคสองอัน
เออ
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ห่วง
มือไม่ว่าง
ห่วงไอ้นี่
มือไม่ว่าง
ใช้วิธีนั่งลงเลย เนี่ยเอามา อำพี่เปี่ยมพี่เปี่ยมแกจะบอกเรื่องพวกนี้นะมึงก็ขยันจำจัง บอกเอามันเท่อะเลยคิดดีทุกวันนี้ลองเล่าเคยเจอเจอวูดดี้ก็เล่านะตอนนั้นเคยประชุมเจอวูดดี้บอกเนี่ยว่างไปอำพ่อมั่งดิไปยืนกิน กินโรตีกับแก้ควยนี่เป็นยังไง รอแต่พี่เปี่ยมหล่อทุกวันนี้ยังหล่อแล้วเพิ่งเจอกันหลังสุดปีก่อนนี่วันวันเผาศพพี่พี่มากแกก็ไป
เอาเลย
เออแกไปยืนร้องเพลงนี่นะ
อืม
เออใครต่อใครเพราะวันนั้นพอพี่มากพี่มากพี่มากบุญมาศเป่าแต่ เขาที่วัดพระศรีมหาธาตุแกก็ไปปรากฏเขาร้องเพลงกันแกก็มายืนร้องเลย เราก็ถ่ายยังบอกเลยบอกนี่ไม่มีใครรู้เลยนี่เป็นกรมวังนะมึง <laughs> กรมวังที่ใหญ่ เป็นผู้ดูแล
วันนี้จะเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่รายการเฮฮาบรรดาเราคุยกับรุ่นรุ่นน้องศิษย์เก่าเนี่ยและมีแม่มาคอย รับฟังความเลวของลูกด้วย
แม่ แม่ตอนตอนตอนเรียนสูงกุหลาบแม่นี่รู้เรื่องวีรกรรมบ้างไหมไม่รู้
พี่ต้อย
ธรรมดา
เวลาเรียกผู้ปกครองนะอ่ะมึงเอาใครไป
ครับ
ใครไป
มึงเอาเวลาผู้ปกครองเนี่ยครูเชิญเนี่ย
เวลาก็ตามผู้ปกครองใครไป
ถ้าถ้าตุ๊กตุ๊กครับ
มึงเอาใครไป
ไอ้อย่างนี้ทั้งนั้นประเภทยิ่งไอ้มดไอ้มดร้อยสิบสองเอ้
ร้อยสองพี่มด
ไอ้มดไอ้มดลูกครูเพียรจงอ่ะ
เออ
ไอ้มด
ครูเพียรจงบอกไม่เคยรู้เรื่องเลยไอ้มดแม่งทุกอย่างเซ็นแทนแม่หมดเป็นครูเป็นอะไรต่ออะไร วีรกรรมและครูเพียรจงมารู้ว่าตอนนู้นตอนไอ้พวกนี้แก่แล้วบอกโอ้ไอ้มดเอากูแล้วไอ้มดเอาซะแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ด้วย
ไอ้นี่ด้วย
จนแม่มารู้วันที่ เดี๋ยว
เมื่อวานเนี่ย
มีเรื่องนึงแม่มารู้แม่มารู้ จากปากเพราะว่า เพื่อนบอกว่ามันเมาแล้วไปขโมยหัวเบนซ์
เออ
แล้วต้องจ่ายตังค์สองพันบาท
เหรอไอ้เนี่ย
ไอ้นี่ก็
ผมตบหัวเบสตบหัวเบส
ไอ้ขโมย ก็เหมือนกันรุ่นรุ่นกูก็ตก
เอ้าเห็นไหมเอา
รุ่นกูนี่ศรีวิทยาประยูรหงส์เนี่ยเมาแล้วตบหัวเบน
ไม่แต่เนี้ยเขาไปตามถึงบ้านเลยไง
เหรอเออ
แล้วแม่ต้องจ่ายตังค์ให้สองพัน
อันนี้แม่งนี่ยังดีแม่งตบหัวเบนพี่ก้อง พี่ก้องบอกไอ้เหี้ยแม่งเมาแล้วแม่งแทนที่เบน เบนหัวอื่นไม่ไปตบมาตบหัวเบนกูมันบอกตบหัวหัวเบนตรงอื่นก็เสียตังค์นี่ตบหัวเบนเพื่อนนี่แม่งเท่ เนี่ยวิทยาประยูรหงส์ไม่รู้ไปไหนเลย
เอาก็เลยทำตามรุ่นพี่ใช่ไหมแต่อันนี้เขาไม่เดือดร้อนนะพี่แต่อันเนี้ยแม่บอกต้องจ่ายตังค์สองพันไม่งั้นเรื่องไม่จบ
แน่นอนแน่นอน เท่มันมันไส้แม่งเลยหัวเบน
โดนครูตีว่าหนีไปกินเหล้า
เออเนี่ย
แม่ไม่รู้เรื่อง
จะ ไอ้เด็กๆก็อย่างเงี้ยแหละความ พูดจริงๆก็ อาเฮียเนาะ อันเฮียหรอมันเฮียอาเฮียมัน มันก็ติดพันกันมา แต่ก่อนนี้แม่งสมัยก่อนไม่กล้านะไม่กล้าเอาคนอื่นมาเป็นผู้ครองนะชิบหายถ้าเผื่อเอามานะแม่งโดนแบบยิ่งเจอครูหวีเนี่ยยังคุยครูหวีเนี่ย
อุ้ยรู้แต่รุ่นผมมันเยอะพี่ อาจารย์จับข้อนผมปุ๊บมีเลยแก๊งหัวร้อนเลยทีนี้
ยังไงวะโกนหัวเลยเหรอ
โกนหัวเลยประชดครูเลย
โกน โกนเองเลย
ก็ไปตัดแต่โกนหัวกันเป็นแก๊งเลยแก๊งหัวโล้นเลยครูก็รู้แล้วทีนี้
เลย
มีแก๊งหัวโล้นนี่รุ่นผมมีแก๊งหัวโล้นด้วย
ก็เนี่ยแหละก็มีเหมือนกันเนี่ยไอ้ใครนะ มีสามคน แต่โดนเนี่ยครูหวีห้องครูหวีผมยาวยาวก็ยาวนิดเดียวเนี่ยประมาณ สั้นกว่านี้บ้าง โดนผมยาวครูหวีด่าเรียกไป ไปตัดผมได้ไปเรียกนายอะไรว่านายอะไรขาวๆเป็นเขาตัดผมได้เป็นพันโลง เรียกไว้ไปตัด เราก็บอกโอเคแม่งโดนสามคนมีกูมีไอ้ขาวมีไอ้ดุล ใช่ไหม บอกไอ้ดุลบอกไอ้เฮียโกนแม่งเลยดีกว่านะ บอก ไอ้เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวกูหวีด่าบอกเฮ้ยมึงเชื่อกูนะเฮ้ยเราโกนสามคนแกไม่ว่าอะไรหรอกเพราะเราก็นั่น ไอ้เฮียดุลเขาเขาลงมือคนแรกแล้วช่างก็ตาตาตาขาวหรือตาอะไรเนี่ยเขาเขาก็จะลงมือไอ้ดุลบอกว่าไม่เอาโกน ไอ้ก็ไปกล้าไอ้เฮียโดนกลัวกูหวีด่าไอ้เฮียดุลบอก มึงไม่โกนนะกูสามคนลุมมึงอ้าวไอ้เฮียไอ้เฮียแม่นั่นโกน พอโกนเสร็จกูสองคนไก่ขาวสิทธิชัยกูไม่โกน
เล่นคนเดียว
ไอ้เฮียดุลคนเดียวไอ้ดุลโดนอีก วิธีการหักหลังเพื่อนแม่งก็โดนโดนอยู่แล้วเจอครูหวีสงวนเกียรตินี่แม่งยังไงก็โดนยังอุตส่าห์ไปพี่เลนเนี่ยแต่ไอ้ดุลนี่แม่งหลายเดี๋ยวนี้ยังอยู่อดุลยังไม่ตายอดุลธเนศวร แต่มันหลอกครูบุญโถมนี่ครูบุญโถมนี่หัวหน้าสาย ห้องคิงมทสามและเป็นหัวหน้าสายมทสามโอ้แกเสร็จไอ้ดุลไอ้เหี้ยดุลแม่งกันล่อนแกเก่งที่เชื่อว่ามันเป็นคนเดียวที่แม่ง ครูบุญโถมซื้อกางเกงให้แม่งใส่
ยังเรียนเหรอ
กางเกงกางเกงนักเรียน ที่จริงอะบ้านมันดีบ้านมันอยู่บางพีโอ้แม่งรวยใจห่าแต่แม่งกะล่อนครูบุญโถมรักมันให้กางเกงซื้อกางเกงให้แม่งเราบอกโอ้ยทำไมแต่ครูหวีนี่ไม่ได้ไม่เบื่อไม่เบาเพราะเป็นครูประจำชั้นแต่ครูบุญโถมนี่เสร็จเฮียดุลไอ้ดุลกะล่อนนั่นหมดครูผลยังโดนเลย ครูผลนี่แม่ง เรียกกับกูเลยนะชวนกู ครูผลแข่งกีฬากรมพละส่งมีวิ่งนู่นวิ่งนี่โอ้ยตัวเต็งแม่งเยอะวิ่งล้อไอ้ดุลบอกไอ้เหี้ยมึงกับกูไปเล่นนี่ดีกว่าทำไมเล่นอะไร ขย่งก้าวกระโดด
เออเออ
อ่ากูว่าไอ้เหี้ยมันเล่นไงวะขย่งก้าวกระโดดบอกเออหน้าเดี๋ยวครูแกก็สอนแล้วทำไมอ่ะบอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราติดยังไงไม่มีคนแกก็ต้องส่งเป็นนักกีฬาโรงเรียน ใช่ไหม แล้วไงเราก็ได้รองเท้าไงเออดีเว้ยไอ้เหี้ยเกาท่าไปซ้อมอยู่สองสามครั้งครูผลก็เรียกอ่ะไปตัดสตั๊ดที่ร้านเข้นอยู่สมัยก่อน
เออ
สตั๊ดบอลสตั๊ดอะไรแม่งก็ไปตัดที่นั่นหมด พอได้มา ขย่งก้าวกระโดดแม่ง เอาไปขายแม่ง <laughs> พอถึงเวลาแข่งไม่ไปเฮียครูผลด่าชี้หายครูผลใจสว่างขายแม่งเลยเออแม่งก็คุ้มนี่ว่ะนี่คือวิธีการครูผลบอกผู้เชี่ยนี่มันจริงๆวะเนี่ยเลยเจอเจอไอ้บอลลูกครูผลรู้จักไอ้บอลรุ่นร้อยร้อยสิบเอ็ด รู้จักไหมไอ้บอลเดี๋ยวนี้เป็นผู้อำนวยการใหญ่อสมทเนี่ย ไอ้บอลเนี่ยไอ้ไทยยุทธใจสว่างไอ้บอลเนี่ยเดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วมันอยู่วันนั้นงานงานศพอาจารย์ดามันก็ไปนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อืม
เนี่ยร้อยร้อยสิบเอ็ดรุ่นไอ้ โอเล่ เอ๊ะโอเล่เปเล่วะ
ไปเลยร้อยสี่นี่นี่
ร้อย ร้อยสิบเอ็ดอ่ะมีคนในเล่เนี่ยเขาคู่กันสมัยก่อนมันมีถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรกับไอ้เล่
อืม
ร้อยสิบเอ็ดเดี๋ยวนี้ใครเป็นประธานร้อยสิบเอ็ดไอ้นี่ไอ้อะไรนะไอ้กรรมการสมาคมละไอ้ ตัวใหญ่ๆที่เป็นหอการค้าอะไร
อ่า
ไอ้ที่มาจัดคาราบงคาราบาวบ้าบออะไรนะ นั่นแหละนั่นแหละเออ
เออนึกชื่อไม่ออกแล้วร้อยสิบสามมีใครประธานวะ
เออ
รู้ไหมรู้ไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไอ้จิวกับไอ้พาที่สองคน
อ่ะทำไมทำไมมีสองคนอ่ะ
อะไรครับ
ทำไมมีสองคนไม่มีไม่มีคนเดียวดิ
ก็รุ่นผมมันแปลกกับพี่ต้องมีสองคนเนี่ย ไอ้จิ
ทำไมวะ
อะไรนะ
วกับจิวกับไอ้พาไงไอ้จิวที่เป็นไอ้ที่เป็นกรรมการ
เนี่ยทำไมต้องมีสองคนเนี่ยปกติก็มีคนเดียว
ต้องเขาแบ่งกันไงช่วยเหลือกัน
อ๋อเออแปลกนะปกติจะมีคนเดียว
ชีวิตนักเรียนนี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยแก่ตัวก็มีลูกยังมึงเนี่ย
ยังครับ
อ่าเหี้ยปีหน้ากรรมไม่กรรมยังไม่สนอง
แม่เดี๋ยวถามแม่ดิถามแม่แม่
กรรมยังไม่สนองมันเนี่ย
มันมีแฟนเยอะไหม
ฮะ
แฟนมันเยอะไหม
แต่มันเยอะ
แม่จำหน้าได้ไหมผู้หญิงแต่ละคนที่พามาเนี่ย
มาก็หลายคนมานอนที่บ้านบ่อย
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ พาผู้หญิงมาบ้านเลยเหรอ
เรียกเขาเรียกกินข้าวแล้วนี่
นะครับ แล้วแม่ชอบคนไหน หรือว่าเฉย
ก็เฉยๆกันหมดนะ
ๆไม่มีชอบใครสักคนเลยแบบเลิกกับเขาทำไมแม่ชอบไม่มีเลย
โอ้ไม่ได้ไปถามว่าเลิกเขาทำไม ก็ มันไม่ใช่กรรมของผู้หญิงไง
ไม่ใช่กรรมของผู้หญิง คือถ้าอยู่มึงไงผู้หญิงมีกรรมเข้าใจใช่ไหม
ใช่พี่เข้าใจ สนับสนุนเลย สนับสนุนเลยนะพี่
พามาบ้านมากินนอนที่บ้านเลยเหรอ
นอนที่บ้าน
โอ้ปกติแม่ต้องถือดิเฮ้ยเอาไปเอาไปพาผู้หญิงมาได้ยังไงพ่อแม่เขารู้ไหมแม่ถามไหมหรือว่าไม่ไม่สน
ไม่ถามอะมามาถึงก็อ้าวขึ้นมานอนเลยอ้าว แม่ไม่มีที่นอน ยกมือไหว้ไม่มีที่นอนขึ้นนอนเลย
ผู้หญิงปกติผู้หญิงเขาจะถือนะเออแบบลูกเต้าเราใครต้องพามาแนะนำให้แม่รู้จักหน่อย
ก็มีบางทีมามามา มานอนก็ยังมีมาเล่นบางทีก็มานั่งเล่นเกมกับเล่นไอ้นั่นกับแม่ไพ่อะไรนะ ดัมมี่
เออ
ก็มีไอ้ทางมาเล่นนั่นเล่นดัมมี่ด้วย
เข้าทางก่อนไงปล่อย
อ๋อ
ให้เข้าทางไปก่อน
ปกติต้องพาผู้หญิงมาต้องแนะนำเออแม่ครับนี่คนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ คนโบราณเขาต้องเขาถือเวลาผู้หญิงเข้าบ้านเนี่ย
มันดึกแล้วไงพี่ ปลุกแม่ไม่ได้แม่นอนใช่
แล้วเมาเมาแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่
พามันแบบจู่โจมไม่ไม่ได้ไม่ได้เกริ่นไม่ได้อะไรเลย
เออนะไม่ได้มันมันผิด มันต้องบอกผู้ใหญ่ บอกเจ้าที่เจ้าทางแบบว่าเออแม่ คนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะครับไม่มีเลย ให้แม่รู้จักเอง ตื่นมาเดี๋ยวจัดการเอง
แล้วตื่นมาจะคุยเองแม่
ผู้หญิงเข้ามาก็หวัดดีแม่แล้วก็ขึ้นข้างบนไป
เอาละครับเพื่อนๆล้อสิบสามคงแบบธรรมดากับเรื่องพวกนี้แต่ว่า วันนี้แม่เล่าเองเลยแม่เล่าเองเลย จะเครียดดิจะเครียด